เวดูวันนะครับนะจากพิตาคอนนะครับนะ อ่าครับอ่า ครับก็เอาละครับเดี๋ยวท่านแหละก็ไป
ถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนนะครับก็จะวันไหนที่
ผบชกโทรหาผมยังผมก็ไม่ไม่คือ
ประธานนะครับท่านรองวิชาญก็มาถึงแล้วขอบอกโครงการแบบนี้นะ
อันนี้วัดมาจากวัดศรีสาครค่ะบ้านนายแย่ง
เอ่อยังไงก็ตามไปที่
หาดใหญ่ก็แวะได้นะคะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าไปหาดใหญ่นะคะ ร้านจะอยู่ตรงยูเทิร์นปตทขาขึ้นไปหาดใหญ่ค่ะ ร้านจะอยู่ในซอยนะคะ มีกับข้าวหลายอย่างค่ะ ผัดไทยนี่ก็จะเป็นจะเป็นแบบอาหารที่ขึ้นชื่อของที่ร้านนะคะ มีกับข้าวหลายอย่างค่ะเชิญได้ค่ะ อันนี้เป็นเมนูแนะนำ signature ของร้านค่ะ เชิญได้นะคะ
ร้อนๆ ผัดไทย
บอกเลยทำเองไปเลยไม่ต้องให้เขาทำเอาไปตั้ง พูดเลยนะ พูดแล้วพูดว่าพูดเลยอ่ะ ค่ะซาลาเปาก็เป็นของในครอบครัวแล้วก็พี่ๆน้องๆที่ร่วมสมทบทุนสวนน้ำนะคะก็เป็นของโรงงานวิสาหกิจชุมชนแห่งแห่งร่วมสมทบทุนในครั้งนี้ค่ะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะอร่อยมากเลยค่ะ
ปล่อยเอาเดี๋ยว
ครับแนะนำหน่อยครับมาจากไหนครับ
มาจากนาโอนค่ะ
อ่าอ่าทำอะไรครับเอามาตามลงตามทำลงตามอะไรครับ
โรงทานฝักบัว
อ่า อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยสุดๆเลย อร่อยจ้า
ชิมดูชิมดู
เอาครับแนะนำหน่อยครับทำอะไรครับมาจากไหนครับ
นายเอลนายเอลเร็วเร็วเร็วมาจากกลก
เอาครับ
เอาบอกเลยแม่มาเลยนะคะ
ค่ะน้ำแข็งกันบอกคนใหญ่นี่
ว่า มีขนมจาก
มาทุกปีสามปีแล้วนะจ๊ะ
มาจากปีนี้แล้วมีน้ำด้วยค่ะ น้ำลำไยพุทรา แล้วก็มีทอดมัน ทอดมันจาก มีครับ
เอามาไหมคะจาก
มาจากไหนครับ
มาจากสุไหงโกลกค่ะขนมจาก
โอ้โห มาจากสุไหงโกลกเนอะ
จ้า
อ๋อ
ตั้งใจมาเลยค่ะมาได้นะคะเอาเงินเข้าวัด
สูตรอะไรครับ
สูตรโบราณเลยค่ะสูตรโบราณเลยค่ะ
สูตรโบราณเหรอ
จ้า
อ่าครับ
สูตรโบราณเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบหก นะคะ มีก๋วยเตี๋ยวมา กับชาเย็นค่ะมาบริการค่ะ
มีอะไรบ้างครับมีอะไรบ้าง
มีก๋วยเตี๋ยวค่ะแล้วก็ชาเย็นค่ะ ก๋วยเตี๋ยวถ้วยนึงครับโอเคครับ
กับเมียแต่ไว้ไม่ได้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  ได้กับเมียค่ะ
เป็น เอาไปให้อำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองนี้ก็